อืม ครับ
สวัสดีค่ะ ขอเรียนสายพี่โจ๊กโซคูลค่ะ
ผิดเบอร์ โทรผิดเบอร์แล้ว
โอ้ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะตั้งใจขอเรียนสายพี่โจ๊กไอศครีมค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่โจ๊กอันนาเองค่ะ
อ๋อ ครับ อยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ที่ที่วันนี้อันนามี มีนัดไปหาพี่โจ๊กที่บ้านตอนนี้กำลังเดินทางใกล้ถึงแล้วค่ะพี่โจ๊ก
ได้เลยครับ
อีกสักพักนี้ก็น่าจะถึง แต่ว่าก่อนไปถึงเราคุยกันพลางๆไปก่อนเนาะ
ได้เลย
Hifaritim bani bani Temianineta.
ชีวิตในวัยเด็กของพี่โจ๊กเป็นแบบไหนคะช่วยเล่าให้อนนาฟังหน่อย
ผมอรรถวุฒิอินทองหรือว่าที่คนรู้จักผมคือ Joke Iscream ครับผมเรียนเอกดนตรีอยู่ที่บ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับเรียนเอก Voice เรียนโอเปร่าครับใช่ทุกคนอาจจะงงว่าหน้าตาอย่างนี้เรียนโอเปร่าเหรอจริงผมจบโอเปร่ามา ตอนเด็กๆอะครับผมก็เป็นคนสนุกแบบนี้อยู่แล้วครับคือเป็นคนตลกโปกฮากับกลุ่มเพื่อนๆครับแล้วก็ม.ปลายก็จะเป็นเด็กเกเรหน่อยฮะคือเกือบจะไม่จบละเพราะว่าติดศูนย์ติดรอมศ เยอะมาก แต่เราก็ ไปเอ็นทานในขณะวันที่ เราจะต้องส่งวุฒิม หกไปให้กับทางศูนย์กลางเขาเนี่ยมันคือวันสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมเพิ่งได้ รอบอคือวุฒิม หกเนี่ยได้วันนั้นเลยแล้วก็ส่งวันนั้นผมเป็นเด็กหลังห้องที่ ที่นั่งอยู่หลังห้องหลับบ้างเรียนบ้างไม่เรียนบ้างแต่ผมเป็นคนเดียวในห้องครับที่เอ็นติด ผมก็เอ็นติดมนุษยศาสตร์ภาษาเกาหลีครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามตอนแรกก็ยังไม่มีที่เรียน ก็เลยว่าจะไป สมัคร ไปรายงานตัวแต่พี่สาวบอกว่า เอ้ยถ้าไม่เรียนก็ไม่ต้องไปหรอกสละสิทธิ์ให้คนอื่นดีกว่าอีกอย่างก็ไกลบ้านด้วยคืออยากอยู่ในกรุงเทพจนแบบว่าวันหนึ่ง ไปเห็นว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเขาเปิดรับ เอกดนตรีพอดีก็เลยไปสมัครผมเรียนเอก Voice Classic ครับ เรียนโอเปร่าครับแล้ววันหนึ่งก็เลือกตั้ง ว่าต้องหาประธานประธานเอกและประธานภาคและ ไม่มีใครลงสมัครเขาก็โหวต ทุกคนก็โหวตให้ผมลงสมัครใช่ฮะผมได้เป็นประธานภาคเอกดนตรีสากลครับ ซึ่ง พอผมเรียนจบดนตรีมา ผมก็ได้งานมาเลยครับสอนอยู่ที่โรงเรียนบุรลักษ์ครับก็สอนคีย์บอร์ด ให้กับเด็กอนุบาลป สาม ป หก ก็ทำงานกันมาเรื่อยๆอยู่ตรงนี้ครับ
ถึงแล้วค่ะ
Hello, I'm the straight one. Hi, how is the
Hello, is the
I straight guy. How do you rain now? October free that is.
แดดร้อนเปิดเถอะ
Next And summer free nine. I'm the time of hold the high the wind.
พอหลังจากเรียนจบแล้วยังไงต่อคะ
จบดนตรีมาก็ไปสอนดนตรี
อืม
แล้วก็มีเลโดเลมีมีมีอะไรอย่างนี้
สอนเปียโน
ใช่ครับสอน้
โอ
สอนอยู่สักพักหนึ่งครับแล้วก็เลยแบบ ออก
ทำไมคะเขาไล่ออก
คือ ไม่ได้ไม่ได้ไล่ออกคือประมาณว่าการเป็นครูในโรงเรียนประถมเนี่ยมันจะต้องมีความเป็นมีลุค official อ่ะก็เป็นตัวเองครับก็เป็นตัวเองแต่ก็เด็กก็ชอบเพราะว่าเราก็ให้เด็กเรียนแล้วก็ เรียนอยู่ประมาณ สามสิบนาทีทำได้แล้วแล้วก็ชวนเขาเล่นเขาก็ชอบอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยลาออกพอลาออกตอนนั้นก็ทำวงดนตรีด้วย
แล้วก่อนหน้านั้นที่เป็นวงดนตรีคือเล่นกลางคืนหรือว่ายังไงคะวงดนตรียังไงคะ
ก็ ก็รับรับไปเรื่อยเลยครับ
อ๋อก็คือรับอีเวนต์ทั่วไปรับวงดนตรี
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วเราเป็นคือเป็นมือ
เราเป็นนักร้องครับผมจบ
อ๋อเป็นนักร้องนำด้วย
ผม ใช่ผมจบดนตรีผมเรียนเอกเอก voice
โอ้ตอนนั้นชื่อวงอะไรคะ
ชื่อวงป้าปาสกาอิสภาพสิบห้า ลอกมาจากโตเกียวสกาพาราไดซ์องซอมเบอร์
แล้วเรามีนัยยะของความหมายยังไงคะ
ก็ป้าปาเป็นร้านข้าวที่เราชอบกิน
อ๋อ
สกาคือแนวเพลงที่เราเล่น
อืม
อิสรภาพสิบห้าคือซอยมหาวิทยาลัย
อ๋อผสมผสานได้อย่างลงตัวค่ะ
ก็พูดให้มันดูเท่ไปอย่างนั้นนะหาเหตุผลกันไปเรื่อยๆ <laughs> เออ
ตอนนั้นวงเรานานไหมคะกี่ปี
ทำมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนก็ทำกันมาเรื่อยๆนะแล้วก็เริ่มทำ เอ็ม ซี ด้วยตอนนั้นมันอยู่โครงการแบบสสสอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
เขาก็เริ่มใช้เราเป็น เอ็ม ซี เห็นเราว่าสนุกอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอเราสนุกอะไรเงี้ยแล้วก็มีบางคนก็มา เอ่อคือเขาบอกว่าผมอ่ะ เป็นไม่ได้หรอกพิธีกรอ่ะ ทำไม่ได้หรอกมันไร้สาระ
อืม
ผมว่าได้งั้นเดี๋ยวเราจะทำตามสคริปต์ให้ดูเลยผมก็ทำตามสคริปต์เลยนะทำตามทำตามสคริปต์เสร็จปุ๊บแล้วคนคนคุมคิวก็เดินมากระซิบว่าแบบโจ๊กคนมันจะหลับแล้วว่ะ เล่นตลกให้หน่อยเด็เราก็ตลกไปปุ๊บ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 แล้วคนนั้นก็บอกว่าเห็นไหม บอกแล้วมันทำไม่ได้มันไร้สาระผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแรงผลักดัน
อืม
ที่จะต้องแบบงั้นกูต้องเป็นพิธีกรให้ได้กูต้องเป็น เอ็ม ซี ให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยทำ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 จนแบบเนี่ยเป็น JokeIscream ทุกวันนี้
เหมือนคำสบประมาท
ครับ
แต่แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน
ใช่ครับ
ที่ทำให้เราเติบโตแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
อืม
ชีวิตของการเป็น เอ็ม ซี มาสู่งานทีวีได้ไง
ผมผมเริ่มจากการไป สมัคร รายการฮาลูฟึบ
ยังคงอยู่เช่นเคย เราลองย้อนกลับไปดูภาพเก่าๆกันอีกครั้งครับ
ให้ตายสิพระเจ้านายจะมาเรียนร้องเพลงนายยังไม่อ้าปากเลย
แล้วก็บอกอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยพูดอะไรก็พูดมาเลย ให้ตายเถอะพระเจ้าฉันต้องเดินทางข้ามรัฐมาสามสิบไมล์เพื่อมาตกหลุมอะไรบ้าๆอย่างนี้เนอะไอ้ตายดิฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยโอ้โหเขาชอบแล้วเขาก็เอาผมไป ไปออกรายการจริง
ให้ตายสิพระเจ้า การพากย์ของเขา โอ้นี่พ่อบ้านสกาหระ
เป็นแชมป์สองครั้งอะไรเงี้ยคนก็เริ่มรู้จักแล้วก็เลยได้มาทำไอศครีมเป็นรายการไอศครีม
อืม อืม
นี่นะครับเป็นปืนนะฮะ
ซึ่งเป็นของไอเฮียทีวีครับ
ที่เฮียไว้สังหารตัวเอง
อ๋อค่ะ
เชื้อเอ Break it right on the tiger break it phone on the street break it right in the right wrong phone in the street and roll พูดอะไรกับมึงวะ เอาดูไรสตีเป็นฟอร์มนี่มันจีมีไรเจ้า
ไอเฮียทีวีคือโพสต์รูปพิธีกรหน้าใหม่ปีสองพันสิบสอง
อืม
ก็มีรูปผมอยู่
เหรอคะทั้งนั้นที่เรายังก็ยังไม่รู้ตัว
อย่างนั้น ยังไม่รู้เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปแคส
อ๋อแสดงว่าผู้ใหญ่เห็นแววแล้วเขาเอาขึ้นเลย
เขาเห็นรูปเขาเห็นรูปแล้วเขา <laughs> เขาเห็นรูปแล้วเขาก็เอาเขาเออดูรูปมันดูเป็นคนกวนๆดีนะอะไรเงี้ยนั่นแหละมันก็เลยได้ได้เริ่มการเป็นพิธีกรอะไรตรงนี้มาครับแล้วก็วันหนึ่งมีผู้ใหญ่ที่บริษัทนั้นโทรมา
อืม
ก็เลยบอกผมก็เลยบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวขอเออลองทำครีเอทีฟผมทำรายการเด็ก เทปแรกก็ช่องก็ตีกลับไม่ผ่านเซ็นเซอร์
ทำไมคะ
ผมก็เอาความหำๆผมผมใส่ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจากเรตติ้งมันอยู่
อ๋อ
ศูนย์จุดสาม ผมก็ดันมาถึง หนึ่งจุดสาม จนถึง สองจุดสามอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ธรรมดา
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็ผมเริ่มแปลงเพลงพอได้แต่งเพลงอะไรเงี้ยครับก็ได้รางวัลด้วย
ค่ะ อืม อืมแต่เราก็ภาคภูมิใจในรางวัลที่เราได้รับนะ
ก็ภาคภูมิใจครับก็คือเราจากไปที่อื่นเราเรา ไม่มีใครรับเราแต่เราทำแล้วมันได้รางวัลอะไรเงี้ย
แล้วเป็นอาจารย์ด้วย
ก็ได้มีโอกาสไปสอนอยู่มหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งครับ
ค่ะ
สอนวิชา Art of Speaking ครับ
โอ้อืมดูเหมือนเรื่องราวชีวิตของพี่โจ๊กมีหลากหลายเนาะทั้งเป็นนักดนตรีเป็นครูสอนดนตรีโรงเรียนอนุบาลจนมาเป็นนักร้อง
ครับ ครับ
แต่งเพลงเป็นครีเอทีฟเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยโอ้เยอะมากแต่สำหรับพี่โจ๊กเองมองตัวเองว่าพรสวรรค์กับพรแสวงอะพี่คิดว่าอะไรมันสำคัญกว่ากัน
ผมว่ามันเท่ากันนะต่อให้เรามีพรสวรรค์แล้วเราไม่เข้าใจอ่ะ มันก็ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเหมือนกันต่อให้เรามีพรแสวงแล้วเราไม่เข้าใจอ่ะมันก็ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเหมือนกัน คือ พรสวรรค์หรือพรแสวงอ่ะมันมาจากความเข้าใจมากกว่า
เข้าใจเรื่องอะไรคะ
เข้าใจในเรื่องสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ ถ้าเราเข้าใจมันอ่ะเราจะไปต่อมันในทิศทางที่ถูกต้อง
แล้วพี่โจ๊กคิดว่าความตลกเนี่ยมันคืออะไรคะ
จริงๆศาสตร์ตลกจริงๆแล้วผมว่ามันคือความซื่อๆนะฮะเราเห็นตลกทั่วโลกที่เราดูแล้วตลกเนี่ยซื่อหมดทุกคนนะ จิมแคร์รี มิสเตอร์บีน ทุกคนก็จะตลกตรงที่แบบว่ามิสเตอร์บีนถอยรถ เข้าไปเก็บปิดประตูล็อกกรล็อกกรเสร็จเปิดหน้าต่างโยนเข้าไปใส่เหมือนคืนเนี่ยมันคือความซื่อของเขาเลยแบบเราเห็นแบบอ๋อเออตลกอะไรเงี้ย
แล้วอย่างการเป็น Stand up Comedy อะคะ ของพี่โจ๊กนี่เริ่มต้น มันเริ่มต้นมาได้ยังไง ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ผมชอบดู stand up comedy อยู่แล้วครับผมชอบดูมากๆผมดูบ่อยมากดูจนแบบ อ๋อเขา เล่นอย่างนี้เหรอวะเขาใช้ร่างกายแบบนี้
อืม
จังหวะการเล่าเขาเชื่อมแบบนี้อะไรเงี้ยผมดูผมดูแบบบางทีดูแกะเพราะเราไม่ไม่ได้เรียนเราดูแบบไปเรื่อยดูแบบศึกษาเอาอะไรเงี้ยฮะคือผมมาบอกเพื่อนผมบอกต้าเฟสเฟ่ครับ ผมบอกผมว่า ผมอยากทำ stand up comedy ทางจีวิเลตโทรไปหาต้าพี่จะจัดเอ่อ stand up comedy นะ โอ้พี่โทรมาผิดคนแล้วเอาเบอร์โจ๊กไปเลยโจ๊กมันอยากเล่น stand up comedy มากแล้วมันอยากเล่นมันคุยกับผมมาหลายปีมากมันอยากจะทำมากๆเลยอะไรเงี้ย เขาก็โทรมา
ค่ะ
ในเมืองไทยอ่ะ stand up comedy อ่ะในยุคตอนนั้นนะนะคนก็ยังไม่เข้าใจผมก็เลยไม่กล้าไปเล่น
อืม
คือพอคนไม่เข้าใจไม่ get ว่ามหรสพแบบเนี้ยมันมีวิธีการนั่งดูแบบไหน
อืม
การเข้าเรื่องของมันมันคืออะไรอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้าเล่นเขาก็จีบผมอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
อืม อืม
โอ้จีบอยู่มาอาทิตย์หนึ่งจนผมก็เล่าให้แม่ของเด็กๆเขาให้แฟนฟังเขาบอกว่าเขาบอกเป็นสิ่งที่คุณรักไม่ใช่เหรอ
อืม
ถ้าคุณรักมันแล้วทำไมคุณไม่ลองทำมันวะถ้าไม่ได้ทำก็เราจะรู้เหรอวะ
อืม อา ถูก
ผมก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ
เล่น
อันนาไม่แปลกใจเลยที่
ครับ
พี่โจ๊กกลายมาเป็น Stand up Comedy อะ เพราะว่าพี่โจ๊กเองก็เป็นนักเล่าเรื่องที่ดี
ครับ
มีทัศนคติ มีมุมมองเชิงบวก มีพลังงานที่ดีในการสื่อสารอะ
อืม
แต่ว่าพี่โจ๊กเองมีวิธีในการเก็บข้อมูลหรือรวบรวมยังไง และลำดับเรื่องยังไง ในการที่จะสื่อสารในการเป็น Stand up Comedy นะ
ในมุมของผมนะผมจะเล่าในมุมที่ทุกคน
อืม
เรื่องที่ทุกคนรู้แต่เล่าในอีกมุมหนึ่ง
อืม
อย่างเช่น เรื่องมันคือมีคนมาตามเจ้ากรรมนายเวรจากชาติที่แล้วมาตามผมผมก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วเขาตามทำไมอ่ะ เขาต้องการอะไรอ่ะ
อืม
ต้องการให้ทำบุญ
อืม
แล้วแล้วชาติที่แล้วไปทำอะไรบอกให้ทำงานใหญ่ให้ทำงานใหญ่แล้วก็แบบไม่ได้ ไม่ได้จ่ายตังค์เขา เฮ้ยงานใหญ่นี้งานใหญ่ขนาดไหนใหญ่มากให้ทำอะไรขโมยควายโอ้ดูกระจอกจังเลย เสร็จปุ๊บบอกเขาต้องการอะไร
อืม
คือยังไม่ได้จ่ายตังค์อะ ผมก็คุยกับพ่อปู่เลยว่าไปสอนอกันเลยดีกว่า เดี๋ยวทำสัญญาเลยอ่ะเมื่อชาติที่แล้วมันก็ไม่เท่าไหร่ผมให้พันหนึ่งเขาบอกเขาไม่เอา เขาอยากได้บุญ
อืม
ผมทำบุญตลอด
อืม
ผมบอกผมทำบุญแบบเขาอยากได้ทำบุญแบบไหนทำสังฆทาน ผมทำบุญตลอด ผมไม่เคยคิดเลยว่า คนที่ผมเคารพและรัก อย่างพระหลาย ๆ รูปเนี่ยจะมาบิดบุญผม
ค่ะ
คือเขาบิดบุญผมทำบุญแล้วเขาไม่ส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรผมเขาไม่ได้ไงเขาบิดเขาบิดผม คือเขาไม่ยอมจ่ายบุญให้คนอื่นเขาเก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ยอันนี้มันคือเรื่องที่มันใหญ่โตมากนะ อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะเรื่องมันมีแค่ว่ามีเจ้ากรรมนายเวรมาตาม
อืม
ต้องไปทำบุญให้เขา
อืม
ผมก็ต้องไปเติมว่าอ๋อนี่เขาแม่งบิดบิดเหมือนกันแบบให้เงินแล้วก็ไม่จ่ายอ่ะเออเขาบิดเราอะไรเงี้ย
อืม นำเสนอมุมมองวิธีคิดแบบซื่อ ๆ
ใช่อีกมุมหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืม ๆ นั่นหมายความว่า ก็คือเราหาจุดที่น่าสนใจก่อน
ใช่ครับ
แล้วเรารู้แล้วว่าเราจะเล่นเรื่องนี้
ใช่ฮะ
เราจะพูดเรื่องนี้ เราจึงไปทำข้อมูลอย่างเป็นระบบ
อะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเราฟังรู้เรื่องเลย อันนี้อันนี้คือฟังรู้เรื่องเว้ยแต่ย้อนกลับไปเว้ยไอ้ช่วงเด็กๆเราฟังไทยเทเว้ย มึงไม่มีทางรู้เรื่องเลย ไทยไข่โป้งเอเอกระโดดเข้ามา T H A R U M ฉาเชมาโดมทัศสาสมมือ บอกให้ชัดเจนเลยหมอชิดจะไม่จากเราไป แต่มีอีกเพลงหนึ่งฮะที่ผม ผมเพิ่งแปลงมา เราได้ยิน <laughs> เป็นอะไรฮะ หนุ่มกรรชัย เนี่ยผมเป็นยังไงก็ มีพลังไหม <coughs> อ่ะมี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 
ครับ
แล้วก็วางระเบียบมันในการเล่าเรื่อง
ครับ
อ๋อ แล้วก็เพิ่มเติมจินตนาการ ข้อสันนิษฐาน ข้อสังเกต
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ตรงใจคนดูก็ฮาไปด้วยกัน
ครับ
พูดถึงชีวิตคนเรามันก็มีเรื่องที่ไม่แน่นอน แล้วมันก็มี สถานการณ์ หรืออาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันอาจจะทำให้ชีวิตเราก็ตลกไม่ออกเหมือนกันนะบางทีอะ อย่างพี่โจ๊กเองก็เคยมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่า เออ ชีวิตมันไม่ ไม่เห็นตลกเลยอะ
มีครับมีคืออันนี้เป็นเคสที่ ที่ถ้าเล่าแล้วคือทุกคนจะได้เห็นภาพคือตอนนั้นผมกำลังถ่ายรายการบัฟทอล์กพี่สาวผมโทรมา แม่ผมเบาหวานตก น็อกแล้วก็เหมือนเขากำลังจะเตรียมกล้องอะไรเงี้ยผมก็หา
อา
เรียกรถ ambulance เขาพิมพ์มาว่าเรียกอะไร เรียกยังไงทางนั้นก็ก็ช็อกแต่เรายังต้องยังต้องตลกกับการถ่ายรายการอะไรตรงนี้อยู่
อ้าว แล้วเราจัดการมันยังไงอะ ตอนนั้นน่ะมัน ในหัวมัน อะไรมันแวบขึ้นมาเลยอะ พอเราเห็นข้อความอะ
มันก็แวบอยู่มาครับคือมันคิดอยู่สองฝั่ง
อืม
ฝั่งหนึ่งต้องงานงานเราก็ต้องทำให้มันเสร็จให้เสร็จให้เร็วที่สุดแล้วเราก็ต้องรีบไปซึ่งมันเป็นเคสที่หนักมากนะคือแบบจริงๆแล้วบางทีเราไม่ตลกไม่ออกหรอกคือ
อืม
ด้วยความที่เราเป็นตลกอะทุกคนจะมองว่าเราแม่งตลกได้ตลอดเวลาแต่ในใจจริงๆอะเรามัน มันมีอะไรอยู่ข้างในอะผม
เครียดไหม?
ผมไม่ได้เครียดครับคือสิ่งที่เครียดคือเวลาผมคิดงานมากกว่า
อืม
คิดงานผมจะเครียดแต่ถ้าเจออะไรแบบนี้ผมสามารถเล่นกับทุกคนได้
อืม
คือจริงๆแล้วผมอ่ะเป็นคนที่ ซีเรียสแล้วเป็นคนจริงจังกับชีวิตมากๆคือคนที่จะเห็นมุมนี้ของผมคือคนในบ้านผมเท่านั้น
อืม แสดงว่าเราก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีความเปราะบางทางความรู้สึกเหมือนกัน
ก็เป็นคน sensitive ในเรื่องที่ sensitive อย่างลูกเนี่ยผมผม sensitive มากนะผมนั่งทำใจ เออมันก็มีน้ำตาคลอน้ำตาซึมนะแต่พอวันไปส่งลูกไปโรงเรียนจริงๆอ่ะ
อา อืม
ผมไปยืนร้องไห้
แล้วบทบาทของการได้เป็นคุณพ่อลูก สอง เนาะ
ครับ
ได้เปลี่ยนผู้ชายที่ชื่อโจ๊กไปยังไงบ้างคะ?
จริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนตัวผมครับแต่ว่ามันเปลี่ยนมุมมองความคิดของผม
ค่ะ
มุมมองความคิดคือมันมันก็จะคิดว่าแบบเอ๊ะวันนี้เราต้องดูลูกเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีแบบความที่แบบระวังตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยเออเวลาผมเลี้ยงลูกเนี่ยผมจะเลี้ยงลูกแบบแบบฝรั่งนิดหน่อยนิดนึงคือผมจะใช้เหตุผล
อืม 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 ค่ะ
อย่างเช่นสองคนเนี้ยเขาจะมีของคนละชิ้นซึ่งเขาเด็กผู้หญิงจะติดตุ๊กตากันถ้าเขาอยากเล่นตุ๊กตาของคนคนนี้ถ้าคนน้องอยากเล่นตุ๊กตาของคนพี่เนี่ยบางบ้านก็จะแบบว่าเอ้ยเป็นพี่เสียสละให้น้องสิ
อืม
เป็นพี่เสียสละให้น้องให้น้องเล่นไปอะไรเงี้ยแต่คือบ้านผมผมจะสอนว่าเคารพสิทธิซึ่งกันและกันงั้น
ค่ะ
ถ้าพี่ไม่ให้ตุ๊กตายืมไปเล่น
อืม
งั้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์เพราะมันเป็นของเขา
อืม
มันคือของของเขาห้าม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบทำไมเราต้องโตมากับการล้มเราเด็กล้มแล้วตีพื้นไปโทษพื้นคือเราก็บอกความจริงไปสิว่าที่คุณล้มเพราะว่าคุณไม่ระวัง
อืม
แล้วคุณเจ็บเนี่ยพื้นพื้นมันเป็นปูนมันก็เลยเจ็บแต่ถ้าเรามัวไปโทษปูนว่าปูนมันผิดเนี่ยแล้วถ้าเขาโตมาแล้วเขาไม่เคยยอมรับผิดเขาโทษคนอื่นตลอดผมไม่อยากให้ลูกผมเป็นอย่างนั้น
พี่โจ๊กคิดว่าพี่โจ๊กเป็นพ่อแบบไหนคะ?
เป็นพ่อรุ่นใหม่มั้งคือเขาอยากมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ผมก็หาให้เขาทำอย่างเช่นล่าสุดคนโตบอกว่าอยากเรียนดำน้ำ
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ครับก็เลยแบบอยากทำอะไรเราก็จะ
อืม
support
อืมเหมือนพี่โจ๊กเองก็เคยเจอความผิดหวังมาเยอะหรือเปล่า?
เออ ตอนที่เราเป็นวัยรุ่นและเราผิดหวังเนี่ยเราจะจับเจ่าอยู่กับมันมากเกินไปอ่ะแต่ถ้าเรารับมือกับมันได้ทุกอย่างมันจะจบเร็วมาก
อืมๆ อืม อืม แล้วตอนนี้พี่โจ๊กทำอะไรเป็นหลักคะ?
ก็เป็นฟรีแลนซ์อยู่ทำงานอยู่เหมือนเดิมครับทำงาน
อืม
แล้วก็ตอนนี้เป็นนักศึกษา
อืม
ปอโทมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับผม
ค่ะ อา
ครับ
เรียนสาขาไหน ด้านไหนคะ?
เรียนนิเทศศาสตร์ครับสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลครับผม
อืม อ๋อ
ก็เรียนฟิล์ม
เรียนภาพยนตร์ด้วย
เป็น ครับผม
ต่อไปก็ต้องเป็นผู้กำกับสร้างภาพยนตร์แล้วล่ะมั้ง <chuckles>
<laughs> รอดู
มีอีกพรสวรรค์อีกอย่างหนึ่งอาจจะแฝงอยู่ อืม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องไปเรียน
วันนี้เหรอคะ?
วันนี้มีเรียน
อ๋อ วันนี้มีเรียน
ไปด้วยกันไหม
โอ๊ย จริงเปล่า หนูไปได้เหรอ?
ไปไหมล่ะ
ไป ไป
ไปจริงปะเนี่ย
ไป
งั้นผมขอไปอาบน้ำก่อนที่มาแต่เช้าเลย
งั้นหนูรอตรงนี้ได้ไหม?
<laughs> ได้ครับผม
ขึ้นไปอาบน้ำหนูไม่ต้องตามขึ้นไปเนาะ
ครับ เอาไม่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 เป็นไรครับ
<chuckles> โอเค งั้นหนูนั่งรอตรงนี้ แต่ว่าขอตามไปที่มหาลัยด้วย
ครับ ได้ครับ
ไปเราไปมหาลัยกันครับ
ค่ะ พี่โจ๊กแต่งตัวสบายๆงี้เหรอคะ
นี่ครับวิถีนักศึกษาครับผม
<chuckles> น่ารักอะไหนขอดูเสื้อหน่อย
เด็กนักเรียน นี่ไง
โอ้แต่งตัวสบายๆแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ฮะเสื้อห้ามขีดเขียนครับผม
<chuckles>
เดี๋ยวหวังไหนชีเช่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวฟรีกับเราไฟ
เอาป้ายออกหน่อยไหม
ป้ายอะไรฮะ
แท็กทัน
อ๋อผมติดไว้ผมขี้เกียจเอาออกอะ
<laughs>
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปยังไงกันดีคะ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเอา คุณลุง
อ๋อ
เอาคุณลุงคันนี้ไปแต่ต้องบอก
โอ๊ยรถสวยจังเลยตอนแรกนั้นอันนั้นนึกว่าจอดไว้โชว์
แต่ต้องบอกก่อนว่าคุณลุง เขา หกสิบกว่าละคือถ้าเป็นรถจริงๆถ้าเป็นคนจริงๆเขาบอกมึงควรปล่อยกูเกษียณได้ละ แต่เราเอาเขามาโลดแล่นบนท้องถนนนะ
นั่นน่ะสิวัยเขาน่าจะเกษียณแล้วนะ
<laughs> ใช่
แต่ไปได้แน่ใช่ไหมคะ
ไปได้ครับเดี๋ยวถ้าพังเดี๋ยวค่อยซ่อมกลางทางกันไปการเสน่ห์ของรถเก่าถ้าพูดให้มันเท่ๆนะเสน่ห์พูดแบบเท่ๆแบบเอาข้างๆตัวเองอะเสน่ห์ของรถเก่ามือต้องเลอะไม่ไม่จริงครับ มีตังค์มือไม่เลอะหรอก
<chuckles> มีตังค์ <chuckles>
ถ้ามีตังค์มือไม่เลอะหรอกบอกเลย
ซ่อมได้แต่หนูไม่เข็น
<laughs> ได้ครับ
<laughs> ไปพร้อมแล้วค่ะ
ไป
โอ้ยเท่มากเลยอะค่ะขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาเปิดยังไงอะ เปิด
<laughs> เป็นทุกคนครับ
เดี๋ยวเปิดได้เปิดได้เปิดได้
กดเอาครับกดเอา
อ่าได้แล้วอ่า
อ่าได้แหละ
อู้ เท่อะ โอ้ยครั้งแรกในชีวิตหนูเลยนะคะ ได้นั่งรถเท่ๆอะ รถคลาสสิกนี่มันแพงไม่ใช่เหรอคะ เราไปไปซื้อป้ายแดงเหรอไอ้นี่ไอ้นี่แล้ว
อ่า <laughs> พูดเหมือนแม่เลย แม่ก็ชอบบอกทำไมชอบซื้อรถมาซ่อมอ่ะลูก
ทำไมเทียบหนูเหมือนแม่อะ
แม่พูดอย่างนี้เลยทำไมชอบซื้อรถมาซ่อมแล้วก็ซื้อมาหลายคันก็ซ่อมอยู่ตลอดคันนี้เนี่ยแม่วันนั้นแม่มาบ้านเฮ้ยคันนี้ คันนี้ไม่เคยเห็นเลยซื้อมาเมื่อไหร่ซื้อมาสี่ปีแล้วแม่อ้าวแล้วไปอยู่ไหนอ่ะ
อืม
อยู่อู่
อยู่ และแล้วเราก็มาถึงโดยสวัสดิภาพ
นี่แหละวิถีรถเก่า
<chuckles> แม้ว่าจะมี อิลุกขลุกขลักระหว่างทางแต่สุดท้ายปลายทางเราก็มาถึงอยู่ดี
ชิวๆมาถึงอยู่ดี ได้เท่ด้วย ได้เท่ได้ร้อน
เห งื่อเต็มตัวเลย
ได้ทุกอย่างนี่ครับผมเรียนตึกนี้
สนุกมากกับการขึ้นรถคลาสสิกครั้งแรกของหนู
อ่ะ เป็นไง
บันเทิงเริงรมย์กันเหลือเกิน
ร้อนไงคนมันเร่าร้อนไง แต่ก็เห็นไหมคนมอง
มันดับ มันดับตลอดทาง
คนมองทั้งทางรถเก่าไงคนต้องมองอยู่แล้วขับรถเก่า
ทำไมถึงชอบขนาดนั้นนะคะ เสน่ห์ของรถคลาสสิกคืออะไร?
มันมีเรื่องราวครับรถคลาสสิกมันมีเรื่องราวเพราะว่ารถคันนี้มันคือปีหนึ่งเก้าหกห้า
อืม
ปีนี้ก็ หกสิบปีพอดี
โอ้
ใช่ครับมันคือสนุกกับการที่
เป็นคุณคุณปู่แล้วเนาะ
อ๋อ
คุณปู่ บีเอ็ม
จริงๆก็มันควรเกษียณไปแล้วแหละแต่คือเราก็ต้องปลุกให้เขามาโลดแล่นบนท้องถนนไง
อืม
เออเพราะว่าการหาอะไหล่มันสนุกมากนะ จริงๆ
มันสนุกยังไงอะ?
ก็เราไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน แล้วก็ใช้เวลาหาเวลา search เหมือน เหมือน research ว่าแบบ หน้าตามันเป็นยังไงวะเราต้องไปดูว่าหน้าตาเป็นงี้อ๋ออะไรมันคือตรงนี้ต้องไปหาที่ไหนอ่ะถ้าราคาเท่านี้เรายังไม่มีตังค์ยังไม่ซื้อ
อืม อืม อืม
รอที่มันถูกกว่านี้หรืออะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยครับ
เสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดในทุกร่องรอยเนาะ
ใช่ครับมันจะมีทุกอย่างที่มีเรื่องราวอยู่แล้วเพราะว่ารถมันค่อนข้างเก่า
อืมเป็นอย่างชีวิตพี่โจ๊กเหมือนกันเนาะ
ใช่
ก็มีเรื่องราวต่าง ๆ มากมาย แล้วก็มันมีความ contrast กันอยู่ผสมผสานจนกลมกลืนกันได้ เหมือนอย่างที่มาเรียนที่นี่นะ
นะฮะ ครับผม
พอนึก ๆ ไปแล้ว อย่างพี่โจ๊กเองอะจบดนตรีมาแต่มาเลือกเรียนสายภาพยนตร์ต่อโท
ครับ ครับ ก็เพราะหนังเพราะหนังเนี่ยมันสื่อสารให้กับคนหมู่มากครับแล้วก็ มันสามารถต่อยอดเป็นหลัก สำหรับสากลได้เลย
เท่ากับว่ามันก็มีความคล้ายคลึงกันกับภาษาทางดนตรี เพราะภาษาทางดนตรีมันก็เป็นการสื่อสารของมนุษย์เหมือนกัน มันเป็นการสื่อสารทางความรู้สึก
ใช่ฮะ
หมายความว่าภาพยนตร์ก็เหมือนกัน อย่างงั้นเหรอคะ?
ก็เช่นกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือเป็นการสื่อสารเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราทำภาพยนตร์ส่งไปให้เมืองนอกดูเขาก็ได้รู้ว่าเรากำลังสื่อสารอะไรมันก็คือหนึ่งในความบันเทิงด้วยแหละครับ
แล้วอย่างพี่โจ๊กเคยมีประสบการณ์ในการทำภาพยนตร์มาก่อนเหรอคะ?
อ่า เมื่อก่อนเคยเขียนเขียนบทครับแต่ว่าโปรเจกต์มันก็ล้มไปอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมาเรียนก็ได้ลองทำหนังสั้น
อืม
ของตัวเองก็เริ่มจากเริ่มทั้งหมดเลยตั้งแต่เขียนบทเองกำกับเอง
อืม
อะไรเงี้ยฮะก็ชื่อเรื่องเรื่องของโต๊ะครับผม
เรื่องของโต๊ะ
ใช่
เป็นยังไงคะ?
เราก็แค่พูดถึงโต๊ะ ต้นพูดถึงต้นไม้ที่เคยให้ร่มเงาให้เคยมีประโยชน์อะไรเงี้ยครับแล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันโดนตัดมาเป็นโต๊ะซึ่งที่เลือกโต๊ะเนี่ยเพราะว่าโต๊ะเนี่ยมันจะอยู่ทุก
อืม อืม
moment ของในแต่ละบ้าน ความสุขปาร์ตี้หรือทะเลาะกันก็จะอยู่บนโต๊ะตัวนั้นมันคือโต๊ะกลางบ้านที่มันรับรู้ถึงอารมณ์ของทุกคน
อืม
ทุกอารมณ์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็เลยเป็นเรื่องของโต๊ะ
ใช่ครับแล้วก็มันจริงๆแล้วคือโต๊ะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยากอยู่ใน moment นั้นแต่มันไปไม่ไปไหนไม่ได้พอไปไหนไม่ได้มันก็แบบ
อืม อืม
ไม่แค่อยากจะรับรู้แหละ มันคือความสุขที่แท้จริงมันต้องมาจากการยอมรับในสิ่งที่ไม่แน่นอนของชีวิต งั้นโต๊ะตัวนั้นมันต้องยอมรับว่ามันอ่ะกูไม่แน่นอนละกูเกิดมาเป็นโต๊ะแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วอย่างเป้าหมายของ Stand Up Comedy อะคะ
ครับ
มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ
เป้าหมายของผมคือผมก็อยากจะมีมหรสพเป็นของตัวเองแล้วคนมาดูผมเยอะๆซึ่งมันก็คืออีกโกหนึ่งที่ผมอยากทำอะเนาะ
ไข่โป้งเอเอกระโดดเข้ามา T H A R U M ฉาเชมาโดมทัศสาสมโกมไม่ได้ผ่านจะมาเกนมาฉานมา A U B
แล้วก็คือถ้าผมได้ทำมหรสพแล้วคนดูผมเยอะๆผมแค่รู้สึกว่าถ้าผมได้ทำแล้วผมตายไปผมก็ไม่ได้เสียดายชีวิตนะหรือการทำหนังด้วยอย่างเงี้ยคือสุดท้ายมันคือการสร้างความบันเทิงให้กับคนทั้งประเทศ
และสำหรับเป้าหมายในความเป็นชีวิตของตัวเองล่ะคะ วางไว้บ้างไหม
เป้าหมายในการเป็นชีวิตของตัวเองอะครับคือผมก็อยากเห็นลูกผมเติบโตฮะ
และความสุขจริงๆของพี่โจ๊กคืออะไรคะ
สำหรับผมนะความสุขที่แท้จริงมันก็มาจากการยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิตครับเพราะว่าเราไม่รู้อยู่แล้วว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ถ้าเรายอมรับมันได้เนี่ยมันก็เป็นความสุขแล้วครับ
ความไม่แน่นอนเนี่ยเหรอคะ คือความสุขที่แท้จริง
ถ้าเรายอมรับมันได้เพราะเราไม่รู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะล้มป่วยเมื่อไหร่ถ้าเราล้มป่วยแล้วเรายังคิดว่าป่วยเมื่อไหร่กูจะอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าเรายอมรับมันได้อะเราก็มีความสุขกับมันไง
สุดยอดเลยความสุขที่แท้จริง
มาจากการยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิตครับผม
อันนาก็ได้พบละ <laughs> แล้วก็ได้รับความสุขจากพี่โจ๊กในวันนี้ด้วย
<laughs> โอ้ยขอบคุณครับ
ถ้างั้นอันนาปล่อยพี่โจ๊กไปเรียนดีกว่า
อ๋อได้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่พี่โจ๊กให้อนนาได้มาติดตามทั้งเบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลังของชีวิตพี่โจ๊กจริงๆ
ขอบคุณครับ ครับ
แล้วก็นาจะคอยติดตามทั้งการทำภาพยนตร์แล้วก็มหรสพ
ครับ stand-up comedy
Stand Up Comedy ด้วย
รอดูครับรอดูอยากทำเหมือนกัน
จะติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็จะเป็น
อุ้ยขอบคุณครับ
หนึ่งคนที่เป็นแฟนคลับของพี่โจ๊ก
อุ้ยขอบคุณครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> งั้นผมขอไปเรียนก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
พี่โจ๊กเหรอก็เหมือนจะดูเป็นคนตลกนะแต่แกก็ในรุ่นนี้ถือว่าเป็นคนตั้งใจตั้งตั้งใจจริงๆคือแบบทำการบ้านตลอดเวลานำหน้าเพื่อนเกือบทุกคนแล้วก็ลากลากเพื่อนบางคนที่แบบแบบเผลอเลอหรืออะไรเงี้ยเพลินๆไปหน่อยพี่โจ๊กก็จะกระตุ้นเพื่อนๆให้มาแบบเข้าเรียนทำการบ้านอะไรเงี้ยตรงข้ามกับบุคลิกแกมากเลย
อืมโจ๊กก็จริงๆเป็นคนตลกค่ะแล้วก็จริงจังด้วยเอ่อปกติโจ๊กจะเป็นคนคอยตามให้มาเรียนแหละแบบตามเพื่อนๆให้มาเรียนให้ทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> โจ๊กก็เป็นคนที่สนุกสนานนะครับ เขาเป็นคนตั้งใจเรียนมากนะครับ ที่บอกว่าตั้งใจเรียนมากเนี่ย พอมีงานสั่งเนี่ยเขาจะพยายามรีบทำแล้วก็ให้งานนั้นเสร็จในช่วงเวลาเขาอาจจะมีภาระเยอะนะครับ พอมีภาระเยอะก็เลยทำให้ เขาต้องพยายามจัดสรรเรื่องของเวลาให้ ให้ลงตัว นะครับเพราะว่าเรียนหลักสูตรภาพยนตร์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วมีงาน ทุกสัปดาห์และมีงานเยอะมากพอพอสมควร งั้นเขาเลยจะต้องพยายามจัดสรรเวลาของของตัวเอง นะครับอย่างโจ๊กเองกับเพื่อนๆในห้องเนี่ยเขาจะรวมตัวกันได้ค่อนข้างดีเวลาที่จะทำงานร่วมกันนอกจากองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนแล้วเนี่ยผมมองว่าการเป็นเครือข่ายของชุมชนของ คนที่มีความสนใจหรือมีความรู้ทางด้านภาพยนตร์เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับ กับแวดวงภาพยนตร์หรือว่าแวดวงที่ใกล้เคียงกับงานทางด้านการ Product ในงานต่างๆด้วยนะครับ
และนี่คือหนึ่งวันกับชีวิตติดตลกของผู้ชายธรรมดาที่ไม่ธรรมดาคนนี้ค่ะ ผู้ชายที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการทำหนังหรือการเป็น StandUpComedy ผู้ชายที่เกิดมาเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้คน ที่ความสุขของเขานั้นมาจากการยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิตค่ะ